สิ่งนี้สำคัญสำหรับคนเยอรมันที่สุด แต่ว่าคนไทยไม่รู้นะคะ อะไรที่สำคัญสำหรับคนเยอรมันที่สุดก็คือเวลาค่ะ เวลาสำหรับคนเยอรมันสำคัญมาก เพราะว่าเขาคิดว่าเวลาตัวเองและคนอื่นสำคัญซีต้ารู้ได้ยังไง ก็เพราะว่าซีต้าอยู่กับคนเยอรมันแล้วก็ดูเขาและอยู่ดีๆ อะไรที่เขาทำกับเวลาก็คือสมมติถ้าเขาไปหาหมอหมอฟันสมมติเขานัดสามโมงเขาก็จะทบทวนทั้งหมดเลยว่าหนึ่งไปยังไงแล้วก็ไปนานเท่าไหร่ถึงหมอฟันนะคะ แล้วเขาก็จะทบทวนว่าถ้าไปรถจะติดหรือเปล่า หรือว่าเวลาไปกับรถเมล์ก็ต้องทบทวนว่าคนเยอะหรือเปล่าในรถนั้นนะคะ แล้วเขาก็ทบทวนด้วยว่าต้องไปหาหมอแบบคนเยอรมันเขาชอบไปถึงที่นัดแบบ สิบห้าถึงสิบ นาทีอะค่ะ อันนี้ก็เลยสำคัญมากเลยสำหรับเขาแล้วว่าเขาแบบซื่อสัตย์กับความไปตรงเวลามากเลยแบบมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอที่ดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Sita Reisen auf der Welt ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen!